มาครับผู้นำบุญอาจนาครับทิ้งท้ายชวนพวกเราเลยครับผม
เคยได้อ่านโอวาทของพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะคะซึ่งท่านได้พูดถึง ภาพที่งดงาม คือภาพที่มีคนจำนวนมากเนี่ยมาร่วมกันทำความดีนะคะอย่างมีระบบระเบียบสงบเสงี่ยมสง่างาม ภาพนี้ค่ะจะเป็นภาพที่จะ สร้างความประทับใจนะคะทำให้เกิดแรงบันดาลใจที่จะมาทำความดีมากๆนะ แต่ภาพนั้นน่ะจะบังเกิดไม่ได้เลยถ้าขาดผู้นำบุญที่จะมาช่วยกันค่ะ เพราะว่างานของพระเดชพระคุณหลวงพ่อเป็นงานใหญ่เป็นงานระดับโลกเราจะฟื้นฟูศีลธรรมให้บังเกิดขึ้นมาในโลกของเราเพราะฉะนั้นจะทำเพียงลำพังไม่กี่คนคงไม่ได้คงต้องขอความร่วมมือจากผู้นำบุญทั่วโลกเลยนะคะท่านใดที่สามารถสละเวลาอันมีค่าของท่านเพราะว่าเวลาของทุกท่านนั้นมีค่าหมดนะคะแต่ว่างานของพระเดชพระคุณหลวงพ่อก็เป็นงานที่มีค่านะคะเราจะสร้างผู้นำในการทำความดีให้เกิดขึ้นในโลกของเรามันเป็นงานที่มีคุณค่าสูงมากนะคะอยากจะขอเชิญชวนทุกท่านนะคะทั่วโลกเลยค่ะณตอนนี้ไม่ว่าท่านจะอยู่มุมไหนของโลกใบนี้นะคะให้ท่านมาช่วยกันทำหน้าที่วีไกด์นะคะท่านจะเป็นวีไกด์ในฝ่ายที่ท่านถนัดนะคะไม่ว่าจะเป็นต้อนรับหรือนำรถนะคะหรือจะเป็นวีเก๋านะคะหรือจะเป็นวีไกด์ที่จะช่วยเป็นกำลังใจในวันงานก็ยังดีนะคะเพียงแต่ว่ามากันให้เยอะๆนะคะมาให้เยอะๆมาเป็นกำลังใจซึ่งกันและกัน
ครับผม
นะคะก็เป็นสิ่งที่ดีและสิ่งที่เราทำนั้นต้องบอกว่ามันจะเป็นความปลื้มใจไงภาพของการรวมพลังเด็กดีV-Star เนี่ยฟื้นฟูศีลธรรมโลกเนี่ยเมื่อบังเกิดขึ้นแล้วถ้าไม่มีเราเป็นส่วนร่วมในภาพนั้นๆเราก็ไม่ปลื้มใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องมาเก็บภาพความปลื้มเอาไว้นะคะ
ครับ ครับ ครับ
เก็บให้เยอะๆเลยนะเป็นภาพที่เราจะได้ใช้แน่นอนวันใดวันหนึ่งซึ่งเป็นวันที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเราค่ะ
สาธุครับผู้นำบุญสุรัตน์ชัยสั้นๆครับสิ่งใดตรงนี้ครับ
ครับก็ขอในฐานะเป็นวีไกด์มาก่อนนะครับแล้วก็ทำหน้าที่ซูเปอร์วีไกด์ตอนนี้ครับก็ขอเชิญชวนนะครับทุกท่านนะครับ ได้มาทำหน้าที่วีไกด์ซึ่งเป็นการรวมพลังนะครับรวมพลังอะไรรวมพลังในการทำความดีโดยเฉพาะพวกเด็กๆเท่านั้นที่มาทำความดีเพราะฉะนั้นเราเป็นผู้ใหญ่นะครับเราก็ขอให้มาช่วยกันรวมพลังเหมือนกัน ในการทำความดีเช่นกันคือมาเป็นวีไกด์สรุปแล้วคือเป็น double พลังนะครับแล้วก็จะได้นึกถึงแบบที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านได้ เคยพูดใน อนุบาลฝันในฝันที่ว่า นะครับเมื่อเราทำอะไรก็แต่สิ่งที่ยากลำบากถ้าเราคิดถึงแล้วตรงที่เราทำยากๆตรงนั้นหากผ่านพ้นไปแล้วสิ่งนั้นก็คือ บุญครับทุกคน
สา ธุ
ซูเปอร์วิไกสุรัชชัยรินมุกดาซูเปอร์วิไกอาจนาจันทวัชรากรและซูเปอร์วิไกยาใจวิสิตสิริกุลครับ
ครับขอเสียงปรบมือดังๆครั้งนะครับผม ครับก็ต้องขอขอบคุณทั้ง3ท่านเลยครับแปลว่าอีกหนึ่งอาทิตย์นี้เราจะมีนัดกันประชุมปรึกษาหารือนะครับคืออาทิตย์ต้นเดือนหน้าเนี่ยก็ไปสมัครกันก่อนที่ผู้ประสานงานนะครับเราจะได้เอาบุญนี้กันอย่างเต็มที่เต็มกำลังครับวันนี้กระผม
ใช่ครับ
วินิตพันธ์วิริยรัตน์ลุปธรรมพร้อมกับทีมงานรายการสุดต่อไปก็ต้องลาทุกท่านไปก่อนนะครับสำรวจดูโทรศัพท์มือถือนะครับว่าท่านได้ปิดเครื่องแล้วหรือยังนะครับขอกราบอนุโมทนาบุญด้วยครับสา
สา ธ
ธุ
ุ